และท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าต้นทุนของการกู้ยืมเงินเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับผู้ซื้อรถยนต์ก็ต้องพิจารณากันด้วยเพราะว่าวันนี้แบงก์ชาติตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากที่สุดในรอบสามปีมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับในการปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้อัตราดอกเบี้ยขึ้นจากระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และมีผลทันทีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นจะส่งผลต่อเนื่องต่อดอกเบี้ยในระบบธนาคารพาณิชย์ที่จะขยับขึ้นตามนะครับหลังจากอั้นมาเป็นดอกเบี้ยหลายครั้งแล้วขณะที่กนง.มองว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องจากการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนแต่ได้ปรับอัตราการขยายตัวหรือว่า จี ดี พี ปีนี้ลงเล็กน้อยจากระดับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และปีหน้าจะเหลือเพียงแค่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนซื้อบ้านก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าธอส.เองยืนยันว่าจะตรึงดอกเบี้ยบ้านนั้นจนถึงสิ้นมกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และท่านผู้ชม